ก็วันนี้จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผ้าใน Blender เนาะ ก็เพื่อที่เราจะทำเป็นตัวห้องที่เคยบอกไว้ว่าจะให้ทำงานเป็นห้องห้องหนึ่งก็อย่างน้อยการทำห้องก็จะมีต้องมีผ้าม่านมีผ้าปูเนี่ยแหละแล้วก็มีหมอนมีอะไรเผื่อเรานำไปใช้ต่างๆนานา ก็เป็นการนำไปใช้ทำงานห้องแบบนี้แหละ ที่จะให้ทำเห็นไหมก็จะเป็นห้อง มีผนังแค่2ด้านพอก็เอาไว้ให้เราเห็นแบบนี้เลย ก็เป็นตัวงานมา ก็ อย่างที่เราต้องเห็นต้องรู้เลยก็คือ การใช้ผ้าเนี่ยมันก็ทำได้หลากหลายเนาะแต่ว่าหลักๆที่จะใช้ก็คือการ ทำ ผ้าปูหมอนแล้วก็ผ้าม่านนี่แหละ จะมาเริ่มตั้งแต่ชิ้นแรกเลยก็คือตัวผ้าจะได้เข้าใจกันเนาะตัวผ้า ก็ ตัวผ้าเนี่ยมันจะปูได้มันก็ต้องมีวัตถุที่ผ้ามันตกกระทบ ก็ลองสร้างมาสักหนึ่งวัตถุก็จะให้ใช้เป็นตัวสี่เหลี่ยมเนาะ สี่เหลี่ยมเลย เพื่อที่จะได้นำมาปู ผ้าปูมา หลังจากได้ตัวผ้าปูแล้วเราก็สร้าง ตัวแผ่นออกมาที่ใช้บ่อยๆเนี่ยตัวแผ่นแล้วก็ขยายให้มันคุม นี่มันเป็นหลักการใช้ผ้าเลยเนาะก็ ผ้าเนี่ยมันก็ ต้องแบ่งช่องก่อน ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เวลานำไปทำผ้าเนี่ยมันก็จะตัวเฟดมันน้อย ผ้ามันก็จะเกิดความแข็งเนาะมันจะไม่ได้ มีรอยยับขึ้น ก็เข้าไปใน edit mode นี่แหละ แล้วเราก็มา นี่เลย พอ edit mode ต้องเข้า edit mode ก่อนเนาะ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้จะมี subdivide ตัว subdivide เนี่ยมันเอาไว้สามารถแบ่งช่องตัวเฟดได้เลย เราก็นำมาแบ่งช่อง มันจะลากได้แค่10นะ มันจะลากได้แค่10 ถ้าเราอยากแบ่งมากกว่านี้เราก็พิมพ์เอาสัก50ก่อน กดไป50มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วก็ คำสั่งที่เราจะใช้มันก็จะอยู่ในฟิสิกส์เนาะ ตัวฟิสิกส์เนี่ยมันก็จะมี เยอะแยะ มันจะมีโค้ด มีของเหลว มีอะไรเงี้ย แต่ว่าเราใช้โค้ดตัวนี้ก็คือเป็นตัวผ้า ก็พอเราแบ่งช่องเสร็จแล้วนะ เราก็กดโค้ดไปหนึ่งที แล้วมันจะเป็นผ้ายังไง มันจะเป็นผ้ายังไง มันต้องกด เล่นดู นี่ ผ้าก็จะตกลงมา เห็นไหม เพราะว่ามันไม่มีวัตถุตกกระทบ เราต้องทำให้ตัวโมเดลสี่เหลี่ยมเราเนี่ย เป็นตัว รับผ้าก่อนเนาะ ให้มันสัมผัสกับตัวผ้า โดยการคลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมนี่แหละ แล้วก็กด collision collision จะเป็นวัตถุที่เอาไว้ตกกระทบเนาะ ไม่ว่าจะใช้เอฟเฟกต์อะไรก็จะใช้ตัวนี้ ก็ พอมันมีวัตถุตกกระทบเราลองกดเล่นดู ลาก keyframe ไปที่0แล้วก็ กดเล่นดู เห็นไหม มันก็จะเป็นผ้าสวยงามโดยที่เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่ามันจะมีความเหลี่ยมอยู่เนาะ อ่ะ ก็ บางคนอาจจะผ้าทะลุตรงมุม เดี๋ยวจะสอนการตั้งค่าดูเนาะ ก็ตัวผ้าเนี่ย เราย้อน keyframe กลับมาก่อน ตรงตัวผ้าเนี่ยพอเรากดโค้ดจริงๆแล้วมันสามารถใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้ อันนี้มันจะเป็นการตั้งค่าหลาย ๆ อย่างเนาะ ก็ เดี๋ยวค่อยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน ก็จะมาดูตรงตัวนี้ นี่ collision มันก็จะคล้ายๆกับไอตัวที่เราใส่ตรงนี้ใช่ไหมแต่นี้เราจะใส่ที่ผ้า ก็ตัว collision เนี่ยมันจะมี ที่มันติ๊กอยู่แล้วก็คือ object collision เนี่ยก็คือมันเวลามันตก กระทบกับตัววัตถุเนี่ยเขาเรียก object collision ถ้าเกิดว่ามันจะมีค่าตรงนี้เห็นไหมว่าค่า distance ก็คือค่าระยะห่างระหว่างตัวผ้ากับ ตัววัตถุที่มันใส่ ก็ถ้าใครผ้ามันทะลุออกมาเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันทะลุยังไง สมมุติว่าตัวผ้ามันน้อยมากๆ เวลาเราใส่ไปเนี่ย มันก็จะตกกระทบมันจะเกิดการ อันนี้มันไม่ทะลุเนาะ อ่ะก็ให้เข้าใจประมาณนี้ว่า ตัวผ้าเนี่ย ยิ่งระยะห่าง distance มันเยอะอะผ้ามันก็จะห่างจากตัววัตถุเยอะ ถ้าใครทะลุก็มาใส่ตรงนี้เนาะเนี่ยห่างจากตัววัตถุเยอะยังไง นี่เห็นไหม พอเราตั้ง ห่างกัน1เมตรก็หมายถึงว่าระยะจากตัวผ้ากับวัตถุเนี่ย มันจะไม่ชนกัน มันจะไม่ตกกระทบกันพอดีห่างกัน1เมตร เพราะงั้นเราไม่ต้องใส่เยอะไอ้ตัวเนี้ย ตัว collision เนี่ยเราใส่ไว้พอดีพอดีเนาะ นี่ก็คือ น้อยๆหน่อยใส่เข้าไป นี่มันก็จะไม่ชนพอดีอยู่แล้ว มันมีระยะของมันอยู่ เราก็ไม่ต้องให้มันชนพอดี นี่และอีกอันนึงก็คือตัวผ้าเนี่ยมันจะทะลุกันเองเห็นไหมเนี่ยทะลุกันเอง เนี่ยมันจะไม่สวยงามทะลุกันเอง เราต้องใส่ self collision ด้วยเพื่อไม่ให้ผ้าเนี่ย มันยับชนกันเอง เนาะ ลองดูเนี่ยพอมันจะยับมันไม่ยับชนกันเองเนี่ย เห็นไหม รอยยับมันก็จะดีขึ้น เพราะว่าตัวผ้าเนี่ยมันจะไม่ชนกันเอง แค่นี้เองแล้วก็จะได้ผ้า เสร็จแล้วเห็นไหม ถ้าใครอยากให้มันมีพื้นก็ใส่พื้นเข้าไป แล้วก็ ใส่ collision ที่พื้นอีกผ้ามันก็จะ ไม่ตกทะลุพื้นเนาะ แต่ว่าตัวรอยผ้าเนี่ย มันก็จะมีถ้าเราใช้ shade smooth แล้วจะเห็นว่ามันยังมีเหลี่ยมอยู่เนาะจริงๆจะมาสอนเครื่องมือนี้ยังไม่ได้สอนสักทีหนึ่งก็ว่าจะสอนอยู่ ก็คือตัวเนี่ย ตัว add modifier แหละไอตัวในไขควง modifier เนี่ยมันจะมีตัว add modifier อันหนึ่ง ก็เวลากด add modifier แล้วก็ generate แล้วก็ sub division surface เวลากดเนี่ย มันจะเป็นการเพิ่ม face ให้กับตัวผ้าเนี่ยให้มัน smooth ขึ้น คมขึ้นเห็นไหมจากเหลี่ยมๆอย่างนี้ เราปรับปุ๊บ มันก็จะ smooth ขึ้น 2 ระดับเนาะแต่ว่ามันก็จะ ประมวลผลนานขึ้นด้วยเนาะเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มช่องให้กับตัวเส้น เห็นไหมพอ smooth ขึ้นสวยขึ้น มันจะมีอยู่ 2 อันเนาะก็คือตัว level view ก็คือเอาไว้ดูปกติกับเอาไว้ render อันล่างมันจะไม่มีผลอะไร เราจะไม่เห็นความแตกต่างเพราะว่ามันจะเห็นตอน render ถ้าเราตั้งอันล่างน้อยตอน render มันก็จะไม่สวยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ผ้าก็สวยงาม แต่อีกอันนึงที่จะสอนตัว Subdivide อีกอันนึงก็คือ ความหนาของผ้าเนาะผ้ามันเป็น face บางๆเนาะเราก็ต้องใช้ ความหนาเพิ่มขึ้นมา ก็จึงใช้อันแรกเราใช้เป็น Subdivision แล้วก็จะมาใช้ Generate แล้วก็ ตัวนี้เลย Solidify เนาะ Solidify พอกดปุ๊บ ตัวผ้าจะเป็นไงมีความหนาขึ้นมาเลย ตัวนี้เอาไว้ใช้สำหรับ ทำอะไรที่มันไปมีความหนาเนาะใช้ทำแก้วก็ได้ ก็เป็นวิธีการสร้างแบบง่ายๆ ก็พอเราใช้แล้วจะมีค่า thickness เนี่ยคือค่าความหนา ถ้าเราดูว่าผ้ามัน หนาไป เราก็อาจจะลดลงมาเป็นยิ่งบางลง เห็นไหมก็จะได้เป็นตัวผ้าเลย ก็เหมือนเดิม เวลาทำผ้าเสร็จ เนาะมันจะมีโค้ดอยู่ โค้ดเนี่ยถ้าเกิดว่า เราไม่ apply มันเนี่ย เวลามันก็จะตาม keyframe มันเนาะเห็นไหมว่าผ้ามันจะมีรอยยับตามช่วง keyframe แล้ว keyframe มัน เราก็ให้มันปล่อยมันเล่นไป เลือกรอยยับที่เราชอบที่สุดเนาะว่าเราชอบช่วงไหนที่สุด พอเราชอบรอยยับของผ้าช่วงนี้ เราก็กดนี่เลย apply จะเห็นว่ามันจะไม่ขยับแล้วเนาะมันก็จะกลายเป็นโมเดลไปเลย โมเดลไปเลย แต่ว่าโมเดลเรามัน ก็ใช้ได้ไอตัว subdivision เราไม่จำเป็นต้อง apply ก็ได้นะ เอาไว้เปิดไว้ใช้อย่างนี้ได้ แต่ถ้าอยาก apply เพื่อไปทำต่อก็กดได้ พอ apply แล้วเส้นมันจะเยอะขึ้นเลย เดี๋ยวเนี่ยดู อ๋อไม่ใช่นั้นมัน solidify ทำไมอ่ะ apply subdivision พอ apply ปุ๊บ นี่เส้นมันก็จะละเอียดขึ้นเลย เนาะเอาไว้ใช้สำหรับ smooth สิ่งของต่างๆนานา ถ้าใครไม่อยาก ไม่ได้เอาไปทำต่อก็ไม่เป็นไร ปล่อยไว้ได้ เนาะ ปล่อยไว้ได้ นี่ solidify ก็เหมือนกันเนาะเนี่ยก็คือความหนาอะไรเงี้ย เวลาเข้าโหมด edit ปุ๊บมันก็จะไม่มีความหนาไม่มีอะไร แต่เก็บไว้ได้เนาะเราไม่ได้อะไร ถ้าเกิดใครอยาก apply ก็ apply เหมือนเดิมเลย ตรงข้างๆกล้องเนี่ย ทุกฟังก์ชันมันจะมีตัว apply อยู่ ก็สามารถให้มันไปตัวเป็นตัวโมเดลปกติได้อ่ะ อันนี้เราก็จะได้ผ้ามาแล้วหนึ่งอันง่ายๆเองแค่นี้เองเนาะรอยยับรอยอะไรก็แล้วแต่เราชอบ ก็เผื่อเราจะทำเป็นผ้าปูโต๊ะผ้าปูที่นอนผ้าปูสิ่งของต่างๆนานา ถ้าใครอยากให้มันมีลายก็ ใส่ตัว texture ใส่อะไรไปก่อนที่เราจะทำให้มันเป็นโค้ดหล่นลงมาเนาะ ก็อีกอันนึง พอเราได้อันนี้แล้วก็หมอน เนาะหมอนนี่ก็ทำง่ายมาก ก็ สร้างแผ่นมาอันหนึ่ง สร้างแผ่นมาเลย สร้างแผ่นมาแล้วก็ปรับรูปร่างให้มันให้เราชอบใจเนาะว่าเราชอบแบบไหน ปรับรูปร่างให้มันเราชอบหมอนแบบนี้ ใหญ่ไปก็เล็กลงอ่ะ เราก็เหมือนกันเลยเข้า edit mode เพราะถ้าจะใช้โค้ดเข้า edit mode แล้วก็กด sub divide พอกด sub divide ก็ใส่สัก50ไม่ต้องเยอะมาก มี50ก็ดูเยอะนะ พอเราได้ sub divide แล้วเราต้องให้ตัวหมอนนี่มันมีความหนาด้วยเนาะ อยากให้หมอนมันมีความหนาแล้วก็ต้อง extrude ออกมาเนาะเป็น face แล้วก็ extrude ออกมา นี่ ก็ไม่ต้องหนาเยอะ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้โมเดลที่มีความหนา แล้วเราก็มาใช้นี่เลยเข้ามาเหมือนเดิมเลยก็ในตัว ฟิสิกส์เนาะตรงเนี้ยตัวฟิสิกส์แล้วก็ นี่ใช้ตัวโค้ด กดโค้ดไปเลย แล้วมันเป็นไงมันก็จะหล่นลงมาเหมือนเดิมเลยเวลากดเล่นเห็นไหม หล่นลงกระทบพื้นเหมือนผ้าบางๆส่วนกระทบสี่เหลี่ยมมันก่อนเนาะที่เราสร้างเอาไว้ เพราะงั้น ยังเนาะ เราต้องมานี่ก่อนพอมันหล่นแล้วตัวโค้ดเนี่ยมันจะมีตรงคำสั่งตรงนี้ pressure pressure จริงๆแปลเป็นภาษาไทยก็คือตัวแรงดันเนาะเราก็จะให้มันเกิดแรงดันจาก ตัวภายในหมอนนี่แหละเราก็จะใส่ตรง pressure ไปสัก20พอกดเล่นดูมันไง มันก็จะพองออกมา ก็ให้มันพองเด้งซะให้พอ เราก็จะได้เป็นหมอนแล้วแค่นี้เองเห็นไหมง่ายนิดเดียวเอง แต่ถ้าบางคนอยากให้มันพองออกมาตรงกลางเผื่อเอาไปทำเป็นถุงอะไรอย่างอื่นก็จะมีตรงนี้ นี่ก็คือเป็น gravity เนาะตรง fill weight gravity ก็คือถ้าเราปรับตรง gravity fill weight เป็น0เนี่ยเวลาเราพองก็จะพองกลางอากาศ พองอยู่เฉยๆ นะ ก็เผื่อเราจะพองอยู่เฉยๆแล้วค่อยขยับจับให้มันเป็นโมเดล ก็อีกส่วนหนึ่งก็ตรงคำสั่งผ้าที่เคยบอกไว้เนาะว่าโค้ดเนี่ย มันมีตั้งค่ามากมายอ่ะปกติไม่อยากให้ไปตั้งค่ามันยุ่งยากเดี๋ยวมันจะงงเนาะ ก็แต่มันมีวิธีการเปลี่ยนเนื้อผ้าคือเราสามารถคลิกตรงนี้ได้ cloth preset เนี่ย มันจะเป็นเราจะเลือกเป็น cotton อย่างเงี้ยมันก็จะตั้งค่าเป็นของ cotton เลยก็เป็นแบบนี้เห็นไหม ลักษณะรอยยับลักษณะอะไรที่ด้านก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยลองดูดีนิม ไง แต่ละอันมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะถ้าใช้อัน สวยๆก็จะเป็น ซิงค์นะจะสวยดี รอยยับมันก็จะดูเยอะอ่ะ พอเราได้ก็ smooth เข้าไป shade smooth ถ้าคนไม่ชอบ shade smooth ก็ ใส่ subdivision ไปเนาะ ก็ generate แล้วก็ subdivision surface เนาะโมเดลมันก็จะสวยขึ้น ส่วนไอ้โค้ดเนี่ยเราจำเป็นต้องกด apply นะ ไม่งั้นพอเราเลื่อน keyframe ไปเนี่ยที่เวลา0วิเนี่ย มันก็จะกลับไปเป็นแผ่นบางๆเหมือนเดิม เพราะงั้นโค้ดเนี่ยเราต้องถ้าเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วเราก็กด apply ไว้ มันก็จะได้ตัวโมเดลที่เราขยับได้ เราเอาขยับมาตกแต่งได้นี่เห็นไหม ก็จะได้สวยงาม ก็เหมือนกันเนาะ ถ้าใครอยากได้ลวดลายก็ใส่ texture ใส่อะไรให้พร้อม ก็ก๊อปได้อะไรได้เนาะ เห็นไหมสวยงาม ก็ได้แล้วหมอนกับ ผ้าที่เอาไปประยุกต์ใช้ในงานห้องของเรา อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นผ้าม่าน ผ้าม่าน ก็จะเป็นอย่างสุดท้าย เราก็ต้อง set keyframe มันไว้ที่0เนาะ ไอ้ keyframe ตรงแถบข้างล่างเนี่ยมันก็คือเหมือนกับเราทำแอนิเมชันเนาะ แต่ว่าเราจะใช้เป็นคำสั่งในการเล่นผ้าเฉยๆ ก็ไม่ต้องไปตั้งอะไรมาก เราก็เริ่มที่0เหมือนเดิม ต่อไปก็ ผ้า นี่ก็ผ้าม่านก็สร้างผ้ามาผืนหนึ่ง แล้วก็ปรับให้มัน เป็นแนวตั้งเนาะ ตั้งยัง ได้ผ้าแล้วก็ขยาย อยากได้ผ้าใหญ่ก็ขยายแล้วก็เหมือนกันเลย ก็ตัว นี้ก็ต้องเข้า edit mode แล้วก็มาใส่ subdivide สัก50ก็ได้ subdivide สัก50สวยงาม ก็การที่เราจะทำตัวผ้าเนี่ย เราต้องมีจุดแขวนข้างบน ให้เราไปเลือกเป็น vertex เนาะ vertex ตรงจุด vertex เนี่ย แล้วเราก็เลือกส่วนข้างบนผ้าเนี่ย แถวบนสุดอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเลือกไม่เยอะ เลือกประมาณนี้ประมาณนี้ไป เนาะ ไม่ได้อะไรมากแล้วก็เลือกไป พอได้ประมาณนี้แล้ว มันก็จะเป็นสีส้ม ให้เรามาตรงนี้เลย นี่ Data ตรงตัว Data ที่มันเป็นสามเหลี่ยมสีเขียวๆนะ ตรงเนี้ยทางด้านนี้เป็น Data สี่เหลี่ยมสีเขียว ก็สร้าง Vertex Group กดบวกตรงนี้เลย ตรง Vertex Group กดบวก แล้วกด Assign พอกด assign แล้วมันก็จะได้ vertex group ออกมา ถ้าใครไม่มั่นใจว่า assign แล้วให้เราคลิกที่อื่นแล้วเรากด select ดู select มันจะเป็นการเลือกที่เรา assign ไว้ในกลุ่มนี้ vertex group ก็คือเหมือนกับกลุ่มที่เราทำเอาไว้สำหรับเลือกตัว vertex ตรงนี้จุด vertex เพราะว่า vertex มันมีเยอะเราก็จะเลือกแค่ตรงส่วนนี้กลุ่มนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้เราก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราภาษาไทยก็พิมพ์ได้แล้วก็แค่แล้วแต่เราอ่ะเราได้ตัว vertex group แล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ Object Mode เหมือนเดิมเลยแล้วก็มาเลือกตัวผ้านี้เราจะใช้คำสั่ง shape key เนี่ยในการบีบผ้าให้มันย่นเข้าไปเนาะเพราะว่าปกติตัวผ้าเนี่ยมันจะทิ้งลงมาได้อย่างเดียวเราก็จะ shape key เพื่อบีบให้มันแคบลงก็สร้าง shape key ก่อนก็คลิกที่ตัวโมเดลตรงนี้แล้วก็กดบวกหนึ่งทีมันจะขึ้นเป็น basis เนี่ยเรากดอีกทีหนึ่งให้มันขึ้นเป็น key หนึ่งพอมันขึ้นเป็น key หนึ่งแล้ว เราก็ทำไง กดลงมาเลยเนี่ยกดสีเขียวตรงข้างๆเลยนี่มันก็จะขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้เนาะเราก็กด Tab เพื่อเข้า Edit Mode เห็นไหม Edit Mode แล้วก็เรามาเลือก Select ตรง Vertex Group เนี่ยมันก็จะเลือกกรุ๊ปตรงนี้ให้ เราจะทำการย่อตรงนี้ให้มันเล็กลงเนาะเล็กลง ก่อนจะย่อให้มันเล็กลงเราก็เลือก keyframe มาก่อนสัก40อ่ะเราจะย่อให้มันเล็กลงเนาะเลื่อน keyframe มาก่อน พอย่อให้มันเล็กลงก็เราคลิกก็ใช้เครื่องมืออย่างนี้เลย scale เราต้องเปิดตรงนี้ด้วยพอ proportional editing เนี่ยมันจะเป็นให้ข้างๆจุดข้างๆเนี่ยมันขยับลงมาตามเรา พอเรากดคลิกหนึ่งทีกดคลิกสีเขียวเนี่ยเห็นไหมมันจะมีวงเราหมุนลูกกลิ้งได้ว่าจะให้การย่อเนี่ยมันตามเราขนาดไหน ถ้าไม่อยากให้ตามเยอะก็แล้วแต่วงเราต้องกดคลิกค้างก่อนนะ แล้วก็เลือก แล้วต้องกดข้างบนด้วยนะเนี่ย proportional editing พอเราเลือกตรงนี้ย่อลงแล้ว ก็ให้มันเลือกตรง value ที่เรากดคลิกไปอย่างเงี้ยใน shape key ดันให้เป็น1เนาะแล้วก็กดดันให้เป็น1แล้วเราก็ออกมาที่ edit mode แล้วก็กด keyframe เห็นไหมมันก็จะได้เป็นผ้าแบบบีบกันแต่เรายังไม่ได้ใช้โค้ดให้เป็นผ้าเนาะเรายังไม่ได้ทำเป็นผ้าเลย แล้วก็พอเราตัวนี้มันขยับบีบลงตามระยะเวลาของเรา เราก็จะเข้าไปที่ตัวฟิสิกส์ของโค้ดเนาะ โค้ดเราก็คลิกไปเลยเนี่ยเลือกแล้วก็เลือกโค้ด พอเลือกเสร็จก็ประเภทของผ้าอะไรก็แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ แล้วก็สำคัญก็คืออย่าลืมเราจะไม่ใช้ pressure นะ pressure นี่จะเอาไว้ทำกับวัตถุที่มัน เป็นเหมือนถุงเหมือนหมอนอะไรเงี้ย ก็มาที่ shape เนาะ shape pin group เนี่ยคือมันจะทำให้ผ้ามันไม่ตกเนาะแขวนไว้ไม่งั้นเนี่ยพอเรากดลงมา มันก็จะตกลงมาเงี้ยขนาดเราทำเป็นโค้ดแล้วเห็นไหม เราต้องให้ผ้าม่านเนี่ยมันแขวนอยู่โดยการใช้ pin group เนี่ย pin group เราก็เลือกกรุ๊ปที่เราตั้งชื่อเอาไว้เนี่ยผ้ามันก็จะ เห็นไหมแค่นี้เอง แล้วมันก็จะบีบตามที่เรา shape key ที่เราตั้งเอาไว้ ก็จะได้เป็นผ้าม่านเลย แต่ว่าอีกอันนึงอย่าลืมใส่ self collision เนาะเพราะว่าผ้าบางทีพอมันบีบเข้ามา มันจะทะลุตัวมันเองเราก็ใส่ไว้สักหน่อย ให้มันสวยขึ้นมันก็จะบีบเข้ามา สวยงามมาก เราชอบตรงไหนแล้วก็หยุดมันเอาไว้ พอหยุดมาไว้ก็ ใช้ shade smooth พอแค่นี้หรือว่าเราอยากจะใช้ subdivision ก็ได้ shade smooth เนี่ยมันก็คือโมเดลมันก็ยังเป็นเหลี่ยมอยู่เห็นไหม แต่ถ้าเราใช้ ตัว subdivision เนี่ย มันก็จะ smooth ขึ้นมา ดีกว่า ก็เดี๋ยวพอเราจะปกติเราทำโค้ดเสร็จเนี่ย เราต้อง apply ใช่ไหมโค้ดแต่ว่าเราจะไม่สามารถ apply ได้เนาะเดี๋ยวลองกดดูเนี่ยปุ๊บมันจะขึ้นว่า modifier cannot be applied to a mesh with shape key มันก็หมายความว่าเราไม่สามารถ apply แล้วยังติดเหมือนมี shape key อยู่เนาะก็คือเราอย่าเพิ่งไปขยับนะตอนนี้ห้ามขยับ key frame อะไรทั้งสิ้นเลย พอเราเลือกเสร็จแล้ว ให้เราเข้ามาที่ data ตรงนี้ที่เราสร้าง shape key เอาไว้เนี่ย เห็นไหมที่เราทำให้มันบีบลงอ่ะมันเป็นตัวขยับ shape รูปร่างเราเนาะ เราต้อง apply shape key ก่อนด้วยการเข้ามาตรงนี้เลย ตรง key เงี้ยมันจะมีลูกศรตรงนี้เห็นไหม ลูกศรสีดำๆเนี่ย shape key special พอเรากดแล้วเราก็จะสามารถกด apply all shape key ปุ๊บ ก็คือมันจะไม่บีบแล้วนะ พอเรากด apply แล้วสำคัญมากห้ามไปกด keyframe นะ ถ้าเราลากมาเนี่ยมันจะพังเลย เนาะ เราก็เนี่ยเดี๋ยวดู ปุ๊บพอเราลากมา เห็นไหม มันก็จะไม่ขยับแล้ว ไม่เป็นไร มันไม่ขยับแล้ว แล้วก็ โค้ดเนี่ย เรายังไม่ได้ apply มัน พอเราเสร็จแล้วก็มาใน modifier เพื่อ apply โค้ดเช่นกัน อ่ะ คราวนี้ ตัวผ้าม่านเนี่ยมันก็จะค้างแบบนี้ โดยที่ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วกับ keyframe เราก็สามารถลากมันไปตกแต่งที่ไหนก็ได้ในงานของเรา เห็นไหม ในงานของเรา ถ้าอยากให้ผ้าม่านมันยับเยอะเราก็บีบมันเยอะขึ้นแค่นั้นเองตอนเราบีบ แล้วก็ ความหนาก็อย่าลืมใส่เหมือนเดิมเลยก็ add modifier แล้วก็ เนาะ general แล้วก็ solidify ผ้าม่านก็จะมีความหนาขึ้นมา แค่นี้เองแล้วก็สามารถตกแต่งได้ แค่นี้ไม่ยากเลยใช่ไหม นี่ ก็ เราก็สามารถสร้างห้องมาได้ ก็เวลาการตั้งค่าห้องแล้วก็เลือกที่ตัว Camera เนาะ Camera ที่อาจารย์จะให้ตั้ง มันก็เราก็สร้างมาเลยเนี่ย มันก็จะมี Orthographic เนี่ยแหละ มันจะเป็นมุมปกติเราจะใช้ Perspective เนาะ ก็คือตามที่เรามองไงแหละ แต่ถ้าเราเลือกเป็น Perspective เป็น Orthographic เนี่ย คือมันก็จะเป็นมุมที่ด้านมันเท่ากัน ก็เราก็เอาแบบนี้ก็ได้ เอาแบบนี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็ค่อยขยับตกแต่ง สเกลให้สวยงาม แล้วก็จัดแต่งห้องของเราให้สวยงาม เราก็สร้างพื้นได้ ก็แล้วแต่ใครถนัดสร้างแบบไหนก็ เทคนิคแตกต่างกันเนาะ ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาเนาะ ก็มันก็สามารถดึงผนังขึ้นมาได้เลย ง่ายๆ แล้วก็เหมือนประยุกต์ใช้ความรู้เมื่อกี้ก็ได้ ก็ ใช้ solidify ไปก็ได้เนี่ย มันก็จะสามารถทำห้องแบบง่ายๆเลย อย่างนี้ก็ผ้าม่านเราก็ เจาะดูเจาะอะไรพี่ใช้มาก็เป็นผ้าม่านได้ แล้วก็ทำราวทำอะไรแขวน โต๊ะกับหมอนก็ สามารถ ขยับได้ เนาะ เล็กไปใหญ่ไปก็ขยายมัน นี่ก็พอเราเลือกเป็น orthographic แล้วเนี่ยก็ ตั้งค่าได้ ก็สามารถ Shift X Shift Y ได้เนี่ย แล้วก็กด orthographic Scale ถอยหลังมา ก็จะตั้งค่าง่าย แล้วก็เอาให้มันเห็นทั้งห้องเนาะ ก็เอามุมสวยๆงามๆ แล้วก็ ตกแต่ง ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ก็ ทำเป็นมุมปกติก็ได้นะ แบบอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ย ก็ทำแบบนี้ได้ เป็นมุม perspective ต่างๆนานา หรือว่าจะใช้มุมอย่างเงี้ย ด้านเท่ากัน มันก็ดูสวยน่ารักดี เห็นไหม ก็งานอาทิตย์นี้ก็ทำแบบนี้แหละเนาะ เนี่ยก็เป็นห้องตกแต่งไปเลย